หัวข้อที่ 3 ใบตรวจนับสินค้า เราจะเข้าไปที่ 3 ขีดด้านซ้ายบนนะคะ หาคำว่าเมนูตรวจนับสินค้า วันที่นะคะสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ แต่เราจะไม่เปลี่ยนนะคะ และเราจะเลือกตรวจนับก่อนเปิดร้านค่ะ เราก็จะคลิกเข้าไปที่สินค้าที่เราต้องการจะเปลี่ยนจำนวนสินค้านะคะ เปลี่ยนจำนวนสินค้าได้เลยค่ะ เมื่อเราเปลี่ยนจำนวนสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะคลิกถูกด้านบนค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ